ทริคในการขายพระให้ได้ราคาสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในเรื่องพระเครื่อง หรือว่าไม่ได้ชื่นชอบ แต่ว่าเป็นบุคคลที่มีพระอยู่ หรือติดตามผมอยู่ ผมจะบอกแนวทางในการขายพระไม่ให้เสียเปรียบ ขายพระให้ได้ราคามากที่สุดนะครับเพื่อนๆ
Okay.
ผมจะบอกอย่างนี้ว่าพระเนี่ยมีราคากลางที่เป็นพระที่เล่นนะมีราคากลางซื้อหากัน พระเนี่ยเล่นหมื่นหนึ่งก็คือราคากลางหมื่นหนึ่งแต่เพื่อนๆจะขายได้หมื่นหนึ่งหรือว่าจะขายได้ แปดพัน หรือว่าจะขายได้ หกพัน ตรงนี้แม่งสำคัญ พระมีราคากลาง แต่การที่เพื่อนๆจะขายให้ได้ราคากลาง หรือใกล้เคียงใกล้ในราคาตลาดที่มันเป็นจริง ไม่โดนกดราคาเนี่ยอยู่ที่เพื่อนๆเลือกขายใคร บางคนเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องพระ บางคนเนี่ยรู้ราคาพระ แต่ก็ถ้าพูดแบบบ้านๆเลยก็ไม่มีปัญญาที่จะขายได้นะครับผมเพราะว่าสำคัญตรงเลือกขายใคร
Okay.
รู้พระไม่สำคัญเท่ารู้คน รู้ราคาก็ไม่สำคัญเท่าเราเลือกขายใคร ย้ำอีกทีหนึ่งว่ามีราคากลาง แต่พระจะถูกจะแพงอยู่ที่เพื่อนๆขายใคร ผมไม่ได้พูดว่าต้องขายผมคนเดียว หรือว่าขายใครแต่เป็นหลักในการดูในการตัดสินใจว่าเพื่อนๆจะขายพระเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าต่อให้เรารู้ราคาว่าเล่นหมื่นหนึ่งเราไปขายเนี่ยเราเลือกไม่ถูกคนคนนั้นซื้อปลาร้าซื้อไม่ดีหรือว่าซื้อโดยไม่มีมนุษยธรรมหรือว่าซื้อเผื่อช่องว่างกำไรเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่พูดว่าดีหรือชั่ว แต่เอาว่าเพื่อนๆก็ขายได้ตามที่เพื่อนๆเลือกขาย แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกคนถูกถ้าหมื่นหนึ่งเขาก็ซื้อเพื่อนๆเจ็ดพันเพื่อนๆนึกภาพออกใช่ไหมผมไม่ได้พูดว่าผมดีที่สุด ผมไม่ได้พูดว่าจะต้องขายพระผมนะขายผมผมก็ซื้อเพื่อนๆจะขายใครที่ไหนอย่างไรได้หมดแต่เพื่อนๆดูคนให้ออกอย่างเดียวสำคัญเลยว่าเพื่อนๆจะขายได้ถูกหรือขายได้แพงอยู่แค่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
Okay.